สวัสดีค่ะ ครัวบ้านนาอาหารอร่อยนะคะสำหรับวันนี้ก็จะมาทำขนมเทียนแก้วสาคูไส้หวานนะคะ ตัวสาคูของเรามีความเหนียวนุ่มมากๆเลยค่ะ ส่วนไส้ก็มีความหวานมัน เวลาทานรวมกันกับสาคูคืออร่อยลงตัวมากๆเลยค่ะ พร้อมเคล็ดลับในการทำทำยังไงให้สาคูของเราเหนียวนุ่มทั้งวันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเคล็ดลับแล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ สำหรับขั้นตอนนี้นะคะก็จะเป็นวิธีการผัดไส้ค่ะ ตั้งกระทะใส่มะพร้าวขูดลงไปนะคะ เป็นมะพร้าวทึนทึกขูดเป็นเส้นค่ะ เดี๋ยวเราจะคั่วสักประมาณสองนาทีนะคะ เพื่อให้มะพร้าวของเรามีกลิ่นหอมค่ะ ไฟที่ใช้ก็เป็นไฟอ่อนก่อนนะคะ คั่วให้มะพร้าวของเรามีกลิ่นหอม พอมะพร้าวของเราเริ่มมีกลิ่นหอม ต่อไปเราก็จะใส่ น้ำตาลทรายไม่ฟอกสีแล้วก็เกลือป่นลงไปค่ะ เกลือป่นหนึ่งช้อนชา น้ำตาลไม่ฟอกสี สองร้อยกรัมค่ะ ความหวานเพื่อนๆสามารถปรับได้ตามความชอบเลยนะคะ คั่วต่อไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ พอเราผัดมาเรื่อยๆน้ำตาลของเราก็เริ่มละลายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะผัดต่อไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อให้มะพร้าวของเราแห้งดีเลยนะคะ ค่ะ พอเราผัดมาเรื่อยๆมะพร้าวของเราก็แห้งดีแล้วนะคะ ก็จะเอาแห้งประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะ พอได้ที่แบบนี้เดี๋ยวเราจะปิดแก๊สพักไว้ให้เย็นสนิท พอเย็นสนิทดีแล้วเราก็จะนำมาปั้นเป็นก้อนกลมๆกันค่ะ ต่อไปก็จะนำสาคูมาแช่น้ำไว้นะคะ นำสาคูมาแช่น้ำไว้ประมาณสิบนาทีค่ะ สาคูของเราก็แช่ครบเวลาแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำมากรองเอาน้ำออกค่ะ จากนั้นก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำนะคะ สาคูของเราก็สะเด็ดน้ำดีแล้วนะคะ เราก็นำมาใส่ชามผสมไว้ค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาลลงไป ประมาณ สองช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อให้สาคูของเรามีรสชาติค่ะ ใส่เกลือป่นลงไป หนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ ทำการคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันดีนะคะ ค่ะสำหรับไส้ขนมของเราก็ปั้นเสร็จแล้วค่ะ สามารถปั้นเป็นก้อนเล็กก้อนใหญ่ก็ได้ตามที่เราชอบได้เลย ส่วนจานนี้ก็เป็นจานที่ ทาด้วยน้ำมันพืชนะคะสำหรับวางขนมเพื่อไม่ให้ขนมติดใบตองค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มห่อกันเลยนะคะ ก็ทำไม่ยากนะคะทำง่ายมากเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็หยิบตัวสาคูมานะคะ ทำให้เป็นแผ่นบางๆ จากนั้นก็นำไส้มาใส่ค่ะ สามารถปั้นก้อนเล็กก้อนใหญ่ได้ตามความชอบ จากนั้นเราก็กดๆให้แน่นนะคะ คลึงให้เป็นก้อนกลมๆ แล้วก็นำไปวางในจานที่ ทาด้วยน้ำมันพืชนะคะ เราทาไว้เพื่อไม่ให้ขนมติดใบตองค่ะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการห่อค่ะ สำหรับใบตองนะคะ ก็จะใช้สองใบค่ะ ใบใหญ่แล้วก็จะตัดปลายให้แหลมนะคะ จากนั้นทำเป็นกลวยนะคะ พับครึ่งค่ะ เอาตรงที่พับไว้ตรงกลางนะคะ จากนั้นก็หยิบขนมมาใส่กดให้แน่นนะคะ จากนั้นก็จะพับขวาก็ได้ จะพับซ้ายก็ได้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะตัดส่วนเกินออกค่ะ ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นพับให้เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ เก็บชายเข้าค่ะ จัดทรงให้สวยงามค่ะ ได้แล้วหนึ่งอันค่ะ เดี๋ยวเราจะทำส่วนที่เหลือไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จนะคะ ค่ะ แล้วก็ห่อขนมเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการนึ่ง ตั้งหม้อต้มน้ำให้เดือด พอน้ำเดือดดีนะคะ เราก็จะนำซึ้งขนมมาวางค่ะ เดี๋ยวเราจะปิดฝาหม้อ นึ่งต่อด้วยไฟแรงประมาณ ยี่สิบห้า นาทีถึง สามสิบ นาที หรือจนกว่าขนมของเราจะสุกค่ะ ค่ะสำหรับขนมของเราก็นึ่งสุกได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดแก๊สยกออกพักไว้ให้เย็นสนิทเดี๋ยวเรามาชิมพร้อมๆกันค่ะ ค่ะสำหรับขนมเทียนแก้วสาคูไส้หวานของเราก็เสร็จแล้วนะคะ สีสวยหน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ แป้งเหนียวนุ่ม เวลาทานรวมกันกับไส้คืออร่อยลงตัวมากๆเลยค่ะ ก็เป็นเมนูขนมไทยที่ทำง่ายๆไม่ยุ่งยากนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูค่ะ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครัวบ้านนาอาหารอร่อยต้องลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ